การทำข่าวหาข่าวในพื้นที่แสดงว่าไม่ถูกจับกุมหรือไม่ถูกต่อต้านอะไรแสดงว่า ยังเข้าไม่ถึงที่หมายกินข้าวยังไม่เสร็จตำรวจมาก็ล้อมจับผม ใส่กุญแจมือผม ถ้าหาข่าวจับผู้ไฮโลจับได้เป็นรถบัสครับ
เหรอ ผู้ชมครับ เมื่อครูมวยถูกตำรวจจับ ซึ่งอยู่ในระหว่างการปลอมตัวเพื่อไปหาข่าวสารการลักลอบ ค้าอาวุธระหว่างชายแดน ไทยลาวเนี่ย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟัง คำบอกเล่าจากครูมวยชื่อดัง ซึ่งรู้จักในนาม จาลิ เมืองลิง หรือชื่อ ทางการทหารว่าจ่าสิบเอกสิริมงคลแข่งขัน สวัสดีครับครูครับ
ครับสวัสดีครับ
ครูทราบข่าวว่าครั้งหนึ่งครูถูกตำรวจจับ ช่วงระหว่างที่ ไปหาข่าวในเรื่องราวเป็นยังไงครับครูครับพอจะเล่าให้ฟังสักหน่อยได้ไหมครับ
ครับก็ ประมาณปี29นะครับ ปี29นี่ ผู้บังคับบัญชาผมได้ส่งผม ให้ไปอยู่หน่วยแยกข่าวกรองทางทหาร
ครับ
ชื่อย่อว่า หน่วยนคท
นคท
ครับแปลว่าเป็นหน่วยแยกข่าวกรองทางทหาร นะครับภารกิจก็คือ ให้ไปตรวจสอบข่าวสารต่างๆที่เขาร้องเรียนมา
ครับ
นะครับทุกเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นข่าวเกี่ยวเรื่องผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ข่าวคราวเกี่ยวกับ การค้าอาวุธสงคราม นะครับข่าวคราวเกี่ยวกับความมั่นคงของ ประเทศชาติ
ครับ
แล้วแต่เขาร้องมา
อ๋อแล้วแต่เขาร้องมาครับ
ครับทีนี้ ส่วนเรื่องการวางแผนที่จะเข้าพื้นที่อะไรต่างๆมันก็ ให้อยู่ในดุลพินิจของผมเองให้กับผู้ที่ลงไปหาข่าวเอง
อ๋ออยู่ในดุลพินิจของครูเอง
ครับคือเราจะเข้าพื้นที่ยังไงอะไรยังไงก็ แล้วแต่เรา
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้ได้มาซึ่งข่าว
อ๋อให้ได้ข่าวครับ
ครับ ทีนี้ <coughs> ไอ้การเข้าพื้นที่เนี่ยมันไม่เหมือนกันครับ บางคนเขาก็ไปในรูปแบบของ <coughs> ขายไอติมบ้าง
โอ้เหรอ
ครับ ขายไอติม ถ้า ไปร้องเขาร้องมาเกี่ยวกับเรื่องผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เขาก็ การเข้าพื้นที่ก็อาจจะไปในรูปแบบของการขายไอติม แต่ทางเหนือก็จะจัดสรรงบประมาณในเรื่องของไอติมให้
อ๋อ
ตื่นตอนเช้าก็ ไปเอามอเตอร์ไซค์แล้วเติมถังเติมน้ำมัน เต็มถัง
ครับ
แล้วไปบรรทุกไอติมที่ร้านไอติม
อืม
แต่งตัวเป็นชาวบ้านเราเลย
ครับ
เข้าไปขายไอติม ไปเรื่อยๆเข้าไปอย่างนี้ทุกวันทุกวันไปเดี๋ยวก็แล้วก็ดู
ทุกวัน
ชาวบ้านก็พูดคุยยังไงอะไรยังไงก็ดูเงี้ยไปเรื่อยก็ได้ข่าว
อืม แล้วนอกจากไอติมแล้วครูทำ
ส่วนของผมนะผมที่ผมทำนะผมทำเกี่ยวกับเรื่อง
ปลอม
เขาร้อง มาว่ามีการค้าอาวุธสงครามจากฝั่งลาว
อืม
มาอย่างฝั่งไทยเราในพื้นที่ อำเภอนาจรวย
ครับ
จังหวัด
จังหวัดอุบลราชธานี
อุบลราชธานี ครับ
ครับ
ก็ ส่งผมไป2 คน
อ๋อสองคน
ครับ
ปลอมตัวยังไงล่ะทีนี้
ก็แต่งตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาครับเหมือนในห้อย เดินซื้อวัวซื้อควายงั้นแหละมีผ้าขาวม้าคาดพุง แล้วก็ปืนพก
มีพื้นพก
ให้อาวุธประจำกายปืนพกขนาด11 มม. หนึ่งกระบอก
อืม
ไอ้สองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
โดยที่ไปอยู่ไป ปักหลักอยู่ที่บ้านเกาขามครับ
อืม
อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีนะครับแต่พื้นที่ที่เขาร้อง
ครับ
นั้นมันอยู่ในพื้นที่อำเภอนาจรวยมันก็ต่อรอยต่อระหว่าง เดชอุดมนาจรวยน้ำยืน
ครับอ๋อเป็นรอยต่อ
คือหมู่บ้านเก่าขามไม่ใช่หมู่บ้านป่าเก้า
วันภาคเก้า
ครับบ้านป่าเก้านี่ <coughs> เป็นพื้นที่เป้าหมาย
ครับ
ที่พวกผมจะเข้าไป
อืม
ทีนี้ไอ้วันเกิดเหตุนะ
ครับ
ผมเข้าไปไม่ถูกทาง ขี่มอเตอร์ไซค์ บุกดงกระซูดงกระซูเป็นดงถอคอเก่า
อ๋อครับ
ครับดงกระซูทะลุไปทางนู่นไอ้ บ้านตบหู
วันตบหู
ครับ ทีนี้ไปถึงบ้านตบหูมันก็ ประมาณสัก10 โมงกว่าๆเกือบ11 โมง ประมาณนี้นะครับ เข้าไปในหมู่บ้านตัวหูเงียบกริบ
อืม
เอ๊ะมันเงียบผิดสังเกตเป็นยังไงยังไง
กลางวันนะกลางคืนครู
กลางวันเลยครับกลางวัน ก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์ถาม ชาวบ้านดูแต่ไม่ใช่ชาวบ้านหรอกเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ
อืม
ผมเองก็ไม่รู้เขามาเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้ จะถามเขาว่า ทางเข้าหมู่บ้านป่าเก้าไปทางไหนครับ โอ้คุณมาผิดทางแล้วต้องไปอีกเส้นทางหนึ่ง
ครับ
ผมก็เลย เลี้ยวมอเตอร์ไซค์กลับ ทีนี้ก็ไปถึงก็เลยเข้าไปที่บ้านป่าเก้า ไปที่บ้านป่าเก้าก็ มันเที่ยงพอดีครับจังหวะนักเรียนกำลังพักเที่ยง
อ๋อ
ผมก็ไปสั่ง อาหารกินข้าวเที่ยง ข้าวเหนียวส้มตำกินกันสองคนครับ
หิวหิว
พอสักพักหนึ่งยังกินไม่เสร็จหรอกครับ
อืม
ตำรวจมาเต็มเลย
อ๋อ
ตำรวจที่ผมไปถามนะ
ตำรวจที่ไปถาม
ครับคือเรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่ผมจะไปนะมันมีเหตุยิงกันตายอยู่ที่บ้านตบหู
อ๋อ
มีพดุงคันท้องแก่นะครับ
ท้องแก่
ครับถูกยิงตายไม่รู้ขัดแย้งผลประโยชน์กันยังไงผมไม่รู้นะ
โอ
ถูกยิงกันตายทีนี้
้
มันขู่ว่าจะส่งมือปืนมาเก็บพยานปากคำอีก
ครู
วันที่ผมไปพอดี
ไปที่ครูไปพอดี
เลยมันก็คิดว่าผมเป็นมือปืน
อืมแสงมือปืนนั้นครูจะมาเก็บพวกพยานอีก
ครับมาฆ่าผู้พยานปากคำ
ครูก็เข้าไปช่วงนั้นพอดี
เข้าไปช่วงนั้นประสบเหตุพอดีครับ เนี่ยเรื่องราวมันถึงเป็นอย่างนี้ทีนี้พอไปนั่งกินข้าวยังไม่เสร็จตำรวจมาก็ล้อมจับผม ผมก็ไม่ได้หนีไม่ได้ตื่นตระหนกตกใจอะไรเนาะก็เราไม่ได้ทำความผิดอะไร
ครับ
มาก็ว่ายกมือขึ้นเขาว่า
เอ้า
ยกมือขึ้น <laughs> ยกมือขึ้นเลยเขามาค้นตามตัวได้ปืนไปทีนี้
ได้ปืนอีกเอา
ครับได้ปืนเอาละทีนี้
อืม
เขาว่าเมื่อกี้ไปที่บ้านสูบหูใช่ไหมครับ ไปทำไม ผมก็ไม่พูดเนาะ ผมว่าผมไม่เป้าหมายผมจริงๆแล้วผมไม่ใช่จะไปที่บ้านตบหูผมจะมาที่บ้านป่าเก้าแต่ผม
ที่ครูพูดไม่ได้เพราะอะไรครับ
คือ เรามันทำงานเกี่ยวกับเรื่องข่าวลับเนาะมันพูดอะไรมากไปก็ไม่ได้เนาะมี
เราก็พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
<laughs> เออ
ไอ้วัตถุประสงค์ที่ไปเรื่องอะไรผมก็ไม่พูด
ก็ เปิดเผยตัวไม่ได้
เปิดเผยตัวเองไม่ได้นะครับ
ครับ
ทีนี้เขาก็เลย ใส่กุญแจมือผม แล้วก็ยกมอเตอร์ไซค์ผม
ครับ
ขึ้นรถ ปิกอัพ ตำรวจรถตำรวจ2 คัน 3 คัน
ครับครับ
ชาวบ้านก็มองเต็มทั้งนักเรียนนักอะไรที่ออกนักพักเที่ยง
ครับ
มองเต็มเลยครับกลางหมู่บ้านป่าเก้า
ครับครับ
เขาว่าเขาก็พูดกันว่าจับได้แล้วจับได้แล้ว มันส่งมือปืนมาแต่สุรินทร์เขาว่า
ครับครับ ครับ
เขาถามผมว่ามาจากไหนผมว่ามาจากสุรินทร์นี่ใช่ไหมแต่เรื่องรายละเอียดอะไรไม่พูด
อืม
เขาก็เลย ให้ผมไปเอาจับผมไปที่ อำเภอนาจรวย
อืม
พอไปถึงที่ว่าการอำเภอนาจรวย มันก็อยู่ระหว่างพักเที่ยงหรอก
ครับ
พอลงรถปั๊บก็โอ้ยไม่รู้ใครตัวใครมาดูเต็มเลย
<laughs> อายก็ไม่ใช่ไหม
ก็ไม่ได้อายไม่ได้อะไรครับก็
เออ
ทั้งมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนมามองดูเต็มมามองเต็มหรอกเขาก็เอาผู้ไปนู่นบนห้อง
เออ มองจุดเดียวเลย
กลับไปที่ ห้องสารวัตรทีนี้ก็มีทั้งนายอำเภอทั้งปลัดทั้งอะไรมาสอบ มาสอบปากคำพวกผม
ครับ
พวกผมก็ไม่มีความตระหนกตกใจอะไรนะคือเราไม่มีความผิดอะไร ก็พูดเขาพยายามจับผิด
อืม
เขาถามอะไรมาก็พูดเขาก็พยายามสังเกตดูจับพิรุธจับผิดผมอยู่เรื่อย เพราะมันไม่มีความประมาทความกลัวอะไรเพราะว่ามันไม่ได้ไปทำอะไรผิดพลาด
เราไม่ได้ทำผิดเออ
ครับก็เลย ทีนี้ เขาจะเอาเข้าคุกเลย
เอา
เลย
เอาทหารเข้าคุกเลย
เอาทหารเข้าคุก
ครูมวยเข้าคุกแล้วตอนนี้
ครับ ก็เลย เอาบัตรประจำตัวให้เขาดู
อ๋อ
ครับ เขาดูแล้วอะไรแล้วเขาก็ยังไม่เชื่ออยู่เอาปืนไปยิงดูอีก
ปืนไปยิง
ครับปืนพกที่ผมพกไปไปยิงดูเขาบอกขนาดปลอกกระสุนเดียวกัน
อ้าวเดี๋ยวั
ก บที่ยิง ผดุงครรภ์บ้านตบหูขนาดเดียวกันขนาด.357
ครับครับ ครับ
มันก็เป็นมันใช้กระสุนขนาดเดียวกันปืน.357กับ11 มมมัน
อ๋ออ๋อ
ปลอกกระสุนมันขนาดเดียวกัน
ขณะเดียวกันนะเขาล็อก
มันใช้กันได้
ตำรวจอีก
ครับเข้าล็อกเขาอีก เขาก็ไม่เชื่ออีก ก็เลยว่าเอางี้ครับสารวัตร พื้นที่นี้มีหน่วยฐานข้างเคียงอยู่ใกล้ไหมผมก็ถาม
ครับ
ผมมีเขาว่ามีชกร6อยู่ใกล้ๆนี่แหละเขาว่า พาผมไปที่นั่นหน่อยครับ
ครับ
ก็พากันไป ผมก็วิทยุ ใช้วิทยุของฐานเราวิทยุเข้ามาที่
อ๋อไม่ใช่
กองกำลังสระรี
ครับผมอืม
แล้วก็เรียนให้ หัวหน้าข่าวทราบ บอกหัวหน้าครับผมถูกตำรวจจับอยู่อำเภอ นาจรวยครับหัวหน้าเรียน สายครับสารวัตรนะครับ สารวัตรก็พูดมีลูกน้อง ท่านชื่อนี้ชื่อนี้ไหม มีเขาว่า อ้วนเป็นคนสั่งมันไปเองปล่อยมันนะปล่อยมันเขาปล่อยมันนะ พอที่ตำรวจก็ปล่อยนะครับ ปล่อยมาทีนี้ก็ผมเดินมาก็มาเจอไอ้เพื่อนตำรวจ ที่เคยอบรมการข่าวด้วยกัน
อ๋อ
เขามาทักทายผมว่าโอ้ยว่าหุ่นพวกมึงมันไม่ใช่ หุ่นคนหาข่าวหุ่นทำข่าวหรอก มันหุ่นมือปืนรับจ้างหรอก
มีนาถึงถูกจับ
พอเขาจับมึงมาหรอกว่า
อ๋อ เนี่ย
นะครับทีนี้ ไอ้การ ที่จะเข้าพื้นที่นี่มันต้องมี ทำตัวยังไงให้มันกลมกลืนกับ ธรรมชาติกับสิ่งแวดล้อม
ครูทำตัวไงบ้างอ่ะตอนไหน
ผมก็ไปในลักษณะของชาวบ้านเราเนี่ยแหละไปเหมือนนายห้อยเราแหละ
ครับ
ไป กินเหล้าเมายาผูกเสี่ยวตามชาวบ้านตามผู้ใหญ่บ้าน
โอ้โห ถึงขนาดนั้นเชียว
ครับ พลางตัวเองอย่าให้เขารู้ว่าเราเป็นหน่วยข่าวกรองอย่าไปคุยเรื่อง
อืม กินเหล้ากินยา
ครับอย่าไปคุยเรื่องราชการเรื่องอะไรอย่าไปคุย
เล่นไพ่ไฮโลไหม
ไฮโลก็มีเล่นครับเจอเขาเล่นไฮโลก็โอ้ยถ้าหาข่าวจับผู้ไฮโลจับได้เป็นรถบัสครับ
เหรอโอ้แสดงไปเยอะมากเลยแถวนั้น
ครับเยอะมากครับมันช่วงเขาขายกระเทียมขายหอม
เออ โอ้
ขายข้าวโพดด้วยช่วงนั้น
เหรอฮะ
รายได้คนหนึ่งมันเจ้าบางเจ้าขายได้ 4-5 หมื่นอย่างนี้เนาะ
โอ้โห
ครับมาพากันนั่งเล่นไฮโลทั้งวันทั้งคืน
ครูก็ไปแจมเขาด้วย
ไปแจมมาเขาด้วยครับมีเปรียบมวยชกผมก็ไปเปรียบมวยชกเขาไม่มีครับ
เป็นนักมวยอยู่แล้วนี่ตอนนั้น
ครับ ไปชกมวยเหมือนกันครับไปชกมวยเห้มือนกันไปเปรียบมวยสารพัดอย่างผูกเสี่ยวกับผู้ใหญ่บ้าน
โอ สารพัดอย่างเลยนะเนี่ย
ไอ้ผู้ใหญ่บ้านมันก็จะให้ผมเอาน้องเมียมันวะ
อ้าว <laughs> สนิทกันถึงขนาดนั้นเชียว
น้องเมียมัน <laughs> เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนี่แหละอยู่อนามัยแหละ
แต่ตอนนั้นมีครอบครัวแล้วใช่ไหมครู
มีแล้วครับมี
โอ
แล้วทีนี้ก็
้
คือไม่ให้เขารู้ทีนี้ไอ้การที่เราจะวางเราจะไปอย่างนั้นเราก็ต้องไปทำความรู้จักเขาก่อน
ครับ
แล้วก็หาคนที่เราเชื่อใจได้อะไรได้
ครับ
เรียกการ วางแหล่งข่าว วางแหล่งข่าวคือให้เขาดูแลข่าวให้ดูแลอะไรให้เรา
ครับ
นะ แล้วก็ขอร้องเขาให้เขาปิดเป็นความลับ
ครับ
ไม่ให้เขาไปเปิดเผยอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ
กว่าจะตีสนิทได้คนหนึ่งก็ต้อง
ใช้เวลาครับใช้เวลาไม่ใช่
อ๋อ
ไปถึงปุ๊บก็อันนี้เลยไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ต้องใช้เวลาครับ
ครับ
ตีสนิทกันอะไรกันแล้วก็ ถ้าเขาเดือดร้อนก็ช่วยเหลือเขาบ้างเรื่อง การเงินบ้างพอสมควร
เอาเงินไปจากไหนล่ะ
ก็มีเงินค่าข่าวให้อยู่แล้วครับเงิน
อ๋อครับ
ได้ข่าวได้อะไรครับ ก็ไปส่งหน่วยเนื้อเขาก็มีเงินค่าข่าวให้เราก็ไปแบ่งปันเขาบ้าง
ครับ
ก็ให้ซื้อกับคงกับข้าวนี่นะ
อืม
แต่ที่การวางแหล่งข่าวเรา ไม่ใช่จะวางไว้จุดเดียวที่เดียวไม่ใช่
ครับ
วางอย่างน้อยก็2 ที่ 3 ที่
สอง สองสามที่
2-3 ที่เพราะว่า ทางนั้นเราไม่สามารถตรวจสอบ ข่าวได้ว่ามันจริงหรือมันไม่จริง
อ๋ออ๋อ ยันกัน
แล้ว เราก็ต้องไม่ให้ไอ้คนที่เราวางรู้จักกันพยายามอย่าให้มันรู้จักกัน อย่าให้มันรู้จักเราอย่าให้มันรู้จักกัน
อืม ครับ
ครับ ไม่ใช่ไปคุย2-3 คนรู้จักกันมันไม่ได้
ครับ
ทีนี้เวลา เราต้องการข่าว เราก็ไปหาในกอที่เราวางก่อน ข่าวสารเรื่องนั้นเป็นยังไง พอได้จากในกอเราก็ไปหาในคออีก ไปถามเรื่องเขาเป็นไง หาในคออีก ดูซิว่ามันเหมือนกันไหมอะไรไหม
ครับ
หมู่บ้านในหมู่บ้านหนึ่งเราวางไว้คนเดียวก็ได้แต่ว่าบ้านละแวกนั้นต้องมีด้วย
อ๋อต้องมีด้วย
ครับต้องมีด้วย
อย่างน้อยต้องวางคนที่หาข่าวให้สองสามจุด
ครับ
จะได้ยันกัน
ครับและยันถ้าหากว่า ไปเอาข่าวมาแล้วมันเหมือนกัน
เหมือนกัน
โอ้แสดงว่าข่าวนี้มันเป็นข่าวกรองเชื่อถือได้
อ๋อ
แบบแต่ถ้าไปเอาข่าวมาแล้ว ไอ้กอให้ไปอย่างหนึ่งไอ้ขอไปไอ้คอไปอย่างเดี๋ยวมันเชื่อถือไม่ได้
ไปอย่างหนึ่ง เชื่อถือไม่ได้
ครับเป็นข่าวที่เชื่อถือไม่ได้
อื มครับ
ก็ทำแบบนี้แหละครับ
อืม
ทีนี้ ไอ้ความผูกพัน ในพื้นที่นะครับถ้าเกิดว่า มันถูกเปิดเผยฐานะตัวเองแล้วอะไรแล้วนี่
ครับ
มันทำงานไปไม่ได้นะครับอย่างผมเนี่ยในกรณีผมเนี่ยผมถูกจับแล้วเนี่ย มันเปิดเผยฐานะตัวเองแล้วว่าเรานี่ เป็นหน่วยข่าวกรองเนี่ย
อ๋อ
มั นทำงานต่อไม่ได้
ครูก็เลยยุติบทบาทตัวเองสิ
ก็หน่วยเหนือเขาก็ให้กลับนะครับก็ส่งคนอื่นไปแทน
ถ้าทำ ถ้าทำต่อเป็นไงครู
ทำต่ออันตรายครับเพราะว่ามันจะมีพวกแก๊ง
อ๋อ
ค้าอาวุธแก๊งอะไรมาเก็บเราก็ได้หรือไม่ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่มาเก็บเราก็ได้ที่ทำธุรกิจนอกกฎหมายเป็นภัยต่อสังคมต่อบ้านต่อเมืองนี่
อ๋อพอมารู้แล้วนี่ว่าเราเป็นใคร
ครับ
โอ
มันไม่ได้ครับ
้ โห แสดงว่างานนี้ก็เลยต้องยุติบทบาท
ครับต้องมีสติครับถ้าไม่มีสติเสียผู้เสียคนกับพวก ในบรรดาการคบค้าหมู่มิตรด้วยกันนี่มันก็ต้องกินเหล้าแหละครับ
กินแล้ว
โดยเฉพาะพื้นที่ตามชายแดนนะโอ
โอ้
ย
้
ทุกหมู่บ้านนะครับเข้าไปก็ต้องมีเหล้าเลยถึงจะคุยกันรู้เรื่องเข้าใจกันง่าย
อืม
ถ้าไปเอาเนื้อหาสาระเลยไม่เอาไม่มีสิ่งนี้มาก็ลำบาก
แสดงว่างานนี้ครู <coughs> มีอุทาหรณ์อะไรบ้างครับจากประสบการณ์ตรงนี้
มันก็หลายอย่างกับหนึ่งก็ให้มีสติ นะครับ
ครับ
สองก็ มีปัญญานะครับ
ครับ
มีแค่นี้แหละ
อ๋อ
ใช้สติใช้ปัญญา ถึงจะเอาตัวรอดนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมก็มีปรัชญาชีวิตอยู่ เรื่องการทำงานนะครับไม่ว่าจะไปเรื่องรบก็ดีเรื่อง การทำข่าวก็ดีหาข่าวก็ดีนะครับ
ครับ
การสู้รบนี่ ถ้าไม่มีการสูญเสีย แสดงว่าคุณยังเข้าไม่ถึงที่หมายนะครับ
อืมครับ
เช่น การหาข่าวเหมือนกันการทำข่าวหาข่าวในพื้นที่เหมือน แสดงว่าไม่ถูกจับกุมหรือไม่ถูกต่อต้านอะไรแสดงว่า ยังเข้าไม่ถึงที่หมายที่เดียวกัน
นี่แสดงครูถูกจับก็คือเข้าถึงที่หมายแล้วเนี่ย
ถ้าถึงที่หมายแล้วครับถึงที่หมายแล้วถึงถูกเขาจับ
เข้าถึงเป้าหมาย เพียงแต่ถูกจับแล้วก็ ไม่สามารถทำต่อตรงนั้นแหละ
ครับก็หน่วยเหนือก็ ดึงตัวกลับ
อ๋อครับ
แล้วก็ส่งคนใหม่ไปแทนครับ
ครับ ครับ ครับครูครับครับครูครับขอบคุณครูมากครับครับขอบคุณครูมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ